คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เจอกับสิ่งที่ดี ล้วนผ่านการเคี่ยวกรำเธอไม่ใช่คนเดียวในโลกใบนี้ที่อกหัก เธอไม่ใช่คนเดียวที่เคยเจอคนที่มองเธอไม่ดีหรือทำให้เธอไร้ค่า เธอไม่ใช่คนเดียว ฮัลโหล โลกใบนี้มีคนเจอแบบเธอเยอะแยะ แต่ทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงเติบโตขึ้น เป็นไฟที่ลุกโชนขึ้น เขาเอาสิ่งเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิง เขาเอาสิ่งเหล่านี้เป็นบันได เธอเก็ตไหม เขาไม่ได้เอาสิ่งเหล่านี้มาแบกไว้ค่ะ ช่วยกรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ได้เอาสิ่งเหล่านี้มาแบกไว้ เขาเอามันมาเป็นบันไดเหยียบขึ้นไป เขามาเอามันมาเป็นเชื้อเพลิง ให้ไฟของฉันมันลุกโชน ให้ความแซ่บของฉันเจิดจรัส ให้ฉันสามารถปรุงเมนูต้มแซ่บลาบหมูนะคะนึกออกว่าให้มันนัวให้มันเลิศเคี่ยวกรำเขาให้มันสุดติ่งกระดิ่งแมว LADYMAY เหมือนกันมาเปิดเพจนี้ได้ เกิดจากอะไรรู้ป่ะ LADYMAY ไปเจอหนังสือตำราเล่มหนึ่ง เมย์พูดไว้ในคอร์สครูออนไลน์100 ล้าน หนังสือเล่มนี้พลิกชีวิต LADYMAY ให้ทำเพจ LADYMAY Love Master และบอกกับคนในกลุ่มเรียนครูออนไลน์100 ล้านว่า เธอจำฉันเลย ถ้าเธอเจอหนังสือที่ใช่สักหนึ่งเล่ม มันพลิกชีวิตของเธอ มันพลิกหน้ามือมันพลิกเงินของเธอมหาศาล แล้วหนังสือเล่มนั้นก็ทำเงินให้เมย์มหาศาลที่เมย์สอนในคอร์สจริตนางพญา แต่ฉันจะไม่พูดนะว่าหนังสือเล่มอะไรนะคะ เมย์เจอหนังสือเล่มนี้ตอนปี 2 เกี่ยวกับการวางตัว ซึ่งเมย์ไปสอนในคอร์สจริตนางพญา จากผู้หญิงไม่มีเสน่ห์ จากเด็กผู้หญิงไม่รู้ว่าต้องวางตัวความรักยังไง จากเด็กผู้หญิงที่โทรไปหาเดือนคณะ แล้วบอกว่าชอบเขา น่าอายไหม ไม่รู้ว่าต้องจัดการกับความรักยังไง จากเด็กผู้หญิงที่เพื่อนไม่เห็นคุณค่า เพื่อนไม่ให้ความสำคัญ บูดขึ้นมาเลย เล่มนั้นพลิกชีวิต LADYMAY เลย ดังนั้นเมย์จะบอกว่าไม่ว่าชีวิตของคุณจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ มันคือเรื่องในอดีต มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโต มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเลิศ แต่บางคนไม่รู้ บางคนเลือกที่จะให้มันครอบงำชีวิตของเขา ดังนั้นทุกคนเห็นไหมคะว่าเราแต่ละคนน่ะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้โดยที่ไม่ได้เจออะไร เราไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้โดยที่แบบว่าฉันทำไมแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือว่าฉันเจอเรื่องราวดราม่าอยู่คนเดียวเลยเหรอฉันอกหักฉันไม่มีใครเห็นค่าฉันผู้ชายไม่สนใจฉันเหรอเธอไม่ใช่คนเดียวที่อกหักเธอไม่ใช่คนเดียวที่ไม่ได้รับการใส่ใจไม่ให้ความสำคัญหรือเจอคนที่ทำปฏิบัติตัวแย่ๆกับเธอเธอไม่ใช่คนเดียวแต่เธอต้องเรียนรู้ที่จะผ่านมันไปให้ได้สำหรับ Lady May นะไม่เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดันให้ Lady May เลิศขึ้นให้ Lady May เนี่ยมีแสงสว่าง ให้ Lady May เป็นสิ่งที่ดีขึ้นจากวันนั้นถ้าไม่มีแรงผลักดันตรงนั้นที่คนไม่แคร์เราที่คนไม่ใส่ใจเราเราจะไม่รู้เลยว่าเราเลิศได้แค่ไหน เราไม่มีทางรู้เลยและเราไม่รู้ว่าตัวเองจะ speed เร็วได้แค่ไหนอะยกตัวอย่างเช่นคล้ายๆกับว่ามันไม่มีอะไรที่มาไล่เรา มันไม่มีแรงอะไรที่มาแบบเคยเห็นไหมเวลาคนที่สำเร็จแล้วแบบเขาจำคำแบบป้าข้างบ้านบอกว่าเรานี่เป็นแบบ เด็กเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไม่ประสบความสำเร็จหรอกแล้วดูถูกเราแล้ว เดี๋ยวมึงเจอโก คุณต้องขอบคุณงามๆเขานะ ลิเมย์ขอบคุณแฟนเก่าทุกคนนะคะเพราะทำให้ลิเมย์เลิศแบบนี้ เพราะฉันรู้แล้วว่า ผู้ชายแบบนี้ไม่ใช่ไทยฉันเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันเหมาะสำหรับคนที่เขาปฏิบัติแบบไหนกับฉัน ฉันต้องการผู้ชายแบบไหนฉันต้องการความรักแบบไหนฉันต้องการคนแบบไหน